อ่ะถ้าในแบงคอกพี่ชอบตัวนี้ที่สุดใน 3ตัวนะ
ครับผม พี่ชอบที่สุดใช่ไหมปกกลับชอบน้อยที่สุด
เอา
IAM แฟนบอลพอดแคสต์
สวัสดีครับชาวรีแมกกาซีนครับ
สวัสดีครับผม
อยู่ผมตูเต้แล้วก็ราเยปกนะครับ
ครับผม
วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ
ครับ
หลังจากที่คลิปแรกเราไปรีวิวเสื้อไทยลีกใครยังไม่ได้ชมก็ไปชมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงหน้าไอ้ปกเนี่ยแต่ทีนี้หลังจากที่ลงคลิปนั้นไปหลายๆคนก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยอยากดูเสื้อเว
คลิกตรงนี้ ครับผม เสื้อเว
อยากดูเสื้อ Third
ครับผม
วันนี้เราก็เลยเอาความสามารถที่มีอยู่นะครับมาที่ร้าน
ครับผม อืม
Ari Concept Store แล้วก็วันนี้เอาทุกตัวที่เราพอจะหาได้ในช่วงวิกฤตการณ์โควิดนี้
ครับ อืม
ทีมไหนที่เราไม่ได้รีวิวไม่ต้องโทรมา
ฮัลโหลเต้ ลืมทีมนี้เปล่า
ไม่ต้องโทรมาถามเรื่องบก.ไม่เอาแล้วเดี๋ยวทีมไหนถ้าเกิดว่าหลังจากจบวิกฤตโควิด
อืม
เดี๋ยวเราจัดให้
ขอบคุณประกันไอวาวนะครับซื้อประกันวันนี้มันต้องว้าว
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะให้คะแนนเป็น10ว้าวเป็น10ว้าวจริงๆถ้าเกิดเอาความเข้าใจของแฟนบอลเนี่ยเสื้อ
จริงปะ
away เนี่ยกฎหลักๆของที่เราเข้าใจก็คือเสื้อที่สีตรงข้ามแล้วมีโทนสีที่ตรงข้ามกับเสื้อ home
อืม
อย่างเสื้อแดงตรงข้ามก็อาจจะเป็นขาวไปเลยน้ำเงินหรืออะไรก็ตามแต่ส่วนเสื้อ
น้ำเงิน
third เนี่ยมันจะเป็นเสื้อที่ home กับ away มีแล้วเลือกใส่แล้วด้านไปใกล้เคียงกับเสื้อฝั่งตรงข้าม
อืม ครับผม
ก็ต้องมีเสื้อ third ที่แหวกออกไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน นะครับเริ่มจาก True Bangkok จากปกติเสื้อ away ของ Bangkok ก็คือจะเป็นสีขาวถูกป่ะถ้าพูดตรงๆแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนแบบว่าสาวๆชอบ
ขาว อ่ะ
ใส่ง่าย
มันยูนิเซ็กบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเทรนด์ของปีนี้ด้วยแหละ
นะครับ
เสื้ออีกตัวหนึ่งคอลเลกชันหนึ่งที่น่าเก็บสะสมมากในปี 2020 ปีก่อนๆเราเห็นสีชมพูจากบุรีรัมย์ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นอีกโทนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นสีที่อ่อนลงผู้หญิงใส่ได้
อืม
ถาจะออกไปข้างนอกแล้วต้องใส่เสื้อที่มันไม่ใช่เป็นฟุตบอลจ๋า
อืม้ อืม อืม
ก็จะหยิบเสื้อตัวนี้ไป สัก8
โอ้ถ้ารองกว่าสายตาอาจจะเป็น1ใน 2-3 ตัวที่ชอบที่สุดของ Away
อืม
ให้สัก 8.9 อ่ะให้ 8.9
ครับผม อันนี้มาที่ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
อันนี้เสื้อเหย้ากับเสื้อเยือนเนี่ยมันเหมือนกัน ก็คือแต่แค่เปลี่ยนสี รูปแบบมันเหมือนกัน ก็คือไนกี้ข้างหลังข้างหน้านี้ detail เหมือนกันเลยอ่ะฮะ
คือเหย้าอ่ะพี่ให้ไว้เยอะนะ BG อ่ะแต่พอเป็นเยือนเนี่ยสีบวกกับการที่มันตัดกับสปอนเซอร์ทั้งหมดรวมถึงตัดกับโลโก้อ่ะพี่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
ปกติ BG สีอะไร สีขาว สีเขียว
ใช่
น้ำเงิน อันนี้มาเป็นสีแดง ซึ่งแต่ละสโมสรเนี่ยก็เริ่มฉีกแล้วนะ
เนี่ยอย่างที่พี่บอกคืออย่างตอนที่มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่ได้โดดออกจากทุกอย่างนึกออกไหม
มันดูลงตัวมากกว่า
คืออันเนี้ยมันโดดไปกระทั่งโดดกับโลโก้ตัวเองอ่ะไม่ต้องโทรมานะฮะ BG ครับ
ครับผม <laughs> ปกให้7
โอเคสำหรับพี่พี่ให้สักเหมือนกันพี่ให้ประมาณ7เหมือนกัน
อืม
ไปดูสุพรรณหน่อยไป
สุพรรณปีนี้แหวกอีกแล้วปกติสุพรรณก็จะเป็นสีขาว
ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นคอปกแบบคอจีนอ่ะ
เป็นคอจีนกึ่งกับคอปกแบบ
ใช่ใช่แล้วมันมี
มันเว้าๆ
detail เยอะเหมือนกันนะ มีลาย template ที่เป็นเนื้อผ้าจริงๆ
ครับ
แล้วก็ตัว
อืม
โลโก้เนี่ยก็ Detail ก็ต่างจากตัว home นะ
สำหรับพี่พี่ประทับใจเรื่องหนึ่งคือ ตอนที่เสื้อ home ของสุพรรณจะเป็นสีเข้มถูกไหม
อืม
แล้วมันก็จะค่อนข้างตัดกับโลโก้แต่พอเป็น
ครับผม
away สีมันค่อนข้างไปในแบบ
ทางเดียวกัน
ที่มันเป็นทิศทางเดียวกันก็เลยกลับกลายเป็นก็ชอบ
มันไปใช่ใช่
ตัวแรกให้เยอะ ตัวนี้ให้ใกล้ๆกัน พี่ให้สัก8เลย8ว้าว
8ว้าว
ครับ
ปกให้ 7.9
เอาไปตัวที่4 Away ของ PT ประจวบ
ตัว home ของประจวบก็เป็นสีส้ม อันนี้เหมือนกันเลย แต่แค่เปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีเขียว เนื้อผ้าทุกอย่างเหมือนกัน
แล้วก็เบสได้ อันนี้กรณีนี้พี่ให้คล้ายๆกับสุพรรณ ตอนเป็นสีส้มสีมันดันตัดกับโลโก้ แต่พอเป็นสีเขียวคือ
กลืน
พอมันกลืน แต่ในความกลืนอ่ะพี่กลับชอบ แต่เรื่องดีไซน์โอเค พี่อาจจะให้เยอะกว่าตัว home 7.23 อ่ะ
ประมาณ 6.5
โอ้โห
มันดูไม่ใช่ประจวบอะปกติประจวบมันต้องสีอะไร
อ๋อ
สีแสดมันต้องดูมีสีสันมากกว่านี้
พูดอย่างนี้ได้ไหมอีกมุมนึงคือโอเคดีไซน์สีอาจจะดี แต่รวมๆแล้ว feel เหมือนเสื้อซ้อม
ใช่
เอาไปต่อที่สมุทรปราการซิตี้อันนี้เป็นอาริทำอ่ะ
ครับผม
ถือว่าเป็นสี ที่แปลกเหมือนกันนะ
แต่อันนี้ถือว่าเด่นนะ ถือว่าเด่นมันแปลกกับสำหรับไทยลีกนะที่เอาสีนี้มาเล่น แล้วมันตัดกับสีน้ำเงินเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเด่น
สำหรับพี่พี่ชอบเสื้อ home มากกว่า พี่ให้สมุทรปราการ top three เพราะว่าพี่ชอบเฉดสีเสื้อสมุทรปราการอะส่วนตัวคือพี่เป็นคนไม่ชอบโทนสีนี้ด้วย ก็เลยอาจจะ drop ตามความชอบส่วนตัวไป ตัวนี้ให้สัก 6.5
ปกให้ 7.5 เพราะความแปลก
เมืองทอง
เมืองทองนะครับเมืองทองปีนี้เป็นแบรนด์ของตัวเอง
ครับ
แล้วก็สีหลักก็สีแดงอยู่แล้วแต่ปีนี้เป็นสีขาว
ครับ สำหรับพี่อ่ะใน3ตัวของเมืองทองที่ออกมา home โอเคผ้าดีดีไซน์ดีก็ตามแต่พี่ติดเรื่องโทนสีที่มันดันเป็นเฉดสีเดิมของเมืองทองในปีที่แล้วกลับกลายเป็นใน3ตัวของเมืองทองพี่ชอบตัวนี้สุดนะ 8.5 เลยตัวนี้
ปกไปรู้สึกว้าวกับชุด Third มากกว่า คือด้วยความที่มันเป็นแปลกใหม่เมืองทองส่วนใหญ่มันก็เป็นสีขาว สีแดง สีดำ สีทอง หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่พอไปจับเนื้อผ้าจริงๆเนี่ย มันก็สู้
ใช่
หลายๆแบรนด์ได้ ปกให้ประมาณ 7.8
ไปอย่างรวดเร็วอีกหนึ่งทีมที่ทุกคนมักจะพูดถึงเสมอ นั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมจริงๆปีนี้คอนเซปต์เขาชัดมาก
ครับผม เป็นรีไซเคิลนะครับ
แล้วก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของเขาเรียกว่าแบบว่าดีไซน์มากมายขนาดเสื้อตัวนี้มีปัญหาอย่างหนึ่ง
ดีไซน์มาก มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นโลโก้มองไม่เห็นอะไรเลยเวลายิ่งเวลาแบบเปียกเหงื่อหรือเปียกอะไรอย่างเงี้ย
มอง คือแบบกลืนไปเลยอ่ะ
ในข้อดีข้อเสียอีกมุมหนึ่งคือมันลดความเป็นเสื้อฟุตบอลลงไปไงนึกออกว่ามันให้ความแฟชั่นในสนามมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ถ้าดู detail จริงๆเนี่ย detail มันเยอะมากเหมือนกันนะ
อ่ะข้างหลังก็จะมีลายที่เป็นแบบ
ข้างหลังแบบ เหมือนเป็นลาย texture บุรีรัมย์สักอย่างหนึ่ง
ประเทศอะประมาณเนี้ย
สักอย่างหนึ่งครับ ปกให้ 7.5
พี่ให้ประมาณนั้นเลยพี่ให้ประมาณ 7.8 ประมาณนี้แต่ถ้าจะดีมากเลยนะถ้าไม่ใช่คอปกพี่ว่ามันจะกลายเป็นแฟชั่นมากขึ้นไปอีกท่าเรือ
คอจีนเหรอ การท่าเรือนะครับ เหมือน home เลย ก็คือรูปร่างรูปทรงเหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนสี
ครับ
detail เหมือนกันเลย ลายตรงนี้ ทุกอย่าง
ถ้าใน Away ทั้งหมดอาจจะชอบตัวนี้น้อยสุดโลโก้ทั้งหมดคือ ก็คืออ่ะส่งไฟล์มาฉันก็เอาตามนั้นเลย ไม่ได้มีการปรับโทน ปรับอะไรให้มันเข้ากับการดีไซน์เสื้อ 6.1
ปก
ครับ
ปกให้7ที่ให้7เพราะว่าถ้าคุณไม่มีปี
เฮ้ย
2019 แล้วคุณจะซื้อตัวเนี้ยโอเค
ครับ อ๋อโอเคได้
อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมีคุณไม่ต้องซื้อก็ได้เก็บตังค์ไปซื้อปีหน้าก็ได้
ใช่ อันนี้พี่พูดเหมือนกันใน Home เลยนะ
ใช่
ไปกันที่ Away อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม
ของนครราชสีมา Mazda FC
จ้า
มันดูเป็นเสื้อ Away ที่มันไม่ได้ห่างกับ Home อ่ะ ก็จะใส่ Home เป็นสีส้มแล้วอ่ะ ก็จะใส่ Away เป็น
เออว่ะ
เอาปกเดินไปหยิบ Home ที่เป็นสีส้ม มันก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นเห็นไหม ถูกไหม
แค่คอปกที่ต่างกันแค่นั้นเอง
จริงๆอันนี้ควรเป็น Home อันนี้เป็น Away นี่อาจจะเป็น Third อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้สัก เกือบ7 6 กว่าๆประมาณนี้
6.8 ครับ
เอาไปต่อที่ทีมรักของคุณ
ครับผมโปลิสเทเล
โปลิสเทโร
ครับผมปีนี้เสื้อเป็นเสื้อต้องเรียกว่าย้อนอดีตหน่อยในปีที่เขาเพิ่งได้แชมป์ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบยุคแรกๆเลยที่เขาใช้เสื้อสีเหลืองย้อนไปดูนะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยฟ้าเสื้อสีเหลืองอะไรอย่างนี้
อ่ะโทนเดียวกัน
แต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันจะต่างกับชุดโฮมจับดีๆมันเป็นผ้ายืดอันนี้ผมให้ 6.5
ให้เท่ากันเลยหมดแล้วครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยถ้าสรุปของ
หมดแล้วโอเคครับ
Away ก่อน
อืม
สำหรับพี่พี่ว่าเทรนด์ของ Away ปีนี้อาจจะมาโซนเนี่ยสีเนี้ยเหลือง
พยายามฉีกอะ
พยายามฉีก
พยายาม
บอกเอา Away ที่ชอบที่สุด กับชอบน้อยที่สุดหนึ่งตัว
อันนี้ชอบที่สุด
เอาแล้วคอมเมนต์มาแล้ว
เอาละไม่ได้อวยแต่นี่ชอบจริงๆคือตอนที่เปิดตัวเราก็ไปงานเปิดตัวใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมไม่มองชุดอื่นเลยนอกจากชุดนี้
ใช่ ของพี่ที่ชอบที่สุดตัวเดียวกันเสื้อ Away ที่ชอบน้อยที่สุดหนึ่งตัวมาดีนะ
ดีๆนะเพราะว่ามันเหมือนเสื้อซ้อมอ่ะอย่างที่พี่บอกอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า
โอเค
มันไม่ได้มีอะไรให้มันเป็นภาพจำในการที่แบบคุณยืน11คนแล้วมาแบบถ่ายรูปอ่ะ
ของพี่ชอบน้อยที่สุดอาจจะเป็นท่าเรือพี่เลือกเป็นท่าเรือ
ครับผม
เมื่อกี้ Away ผ่านไป
ครับผม
Third BG ปทุมอันนี้สรุปอันนี้เป็น third จริงๆใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้เข้าใจผิดว่าอันนี้เป็น away แล้วนั้นเป็น third กลับกลายเป็นพี่ชอบอันนี้มากกว่าเสื้อ away
ใช่
ดูแพงกว่า
ดูลงตัว
มัน ดูลงตัวมันดูแบบ
แต่ติดอย่างเดียวคือสปอนเซอร์เนี่ยแหละที่แบบ
ก็ยังไม่ได้แบบกลืนเป็นเดียวกัน
สีเดียวกันอกให้ 7.5
ไป third ตัวที่2สุพรรณบอลน่ะได้พูดไว้ตอนรีวิวเสื้อ Home ว่าสุพรรณปีนี้เป็นปีที่ สวยทั้ง3ตัวสำหรับพี่พี่ยอมรับเลยนะว่าสวยทั้ง3ตัวเสื้อ third ก็ลงตัวคือถึงแม้สีถ้าถามว่าในความที่ปีนี้มีคนเล่นสีเหลืองเยอะสุพรรณน่าจะเป็น
อืม ครับ เหลืองที่
ที่หนึ่งของสีเหลืองได้เลยอ่ะดูในขนาดโลโก้ช้างเขาก็มีความกลืนให้มันแบบ
เข้ากันอ่ะมันเบนทุกอย่างเลยนะทั้งที่แบบบางทีมันโลโก้มันก็ยังเป็นสีอยู่อ่ะ
คือมันไม่ได้เป็น ใช่
มันรู้สึกว่าเราไม่ติดขัดกับมันอ่ะ
พี่ให้สัก 8.7 อ่ะ
บอกให้ 8.5 ครับ
ไปสมุทรปราการซิตี้เสื้อ third ครับ
แปลกอีกแล้ว
แปลกครับ
คือมันรู้สึกว่ามันกลืนไปเลยอ่ะ มันกลืนไปเลยแล้วแบบโอเคมันอาจจะได้ความเป็นสีแบบนีออน
พี่ใช้คำอธิบายเสื้อตัวนี้เหมือนกับประจวบ ให้ความเหมือนเสื้อซ้อมมากกว่า
ให้ 7.3 ครับ
พี่ให้ประมาณ 7 ประมาณไป third ตัวที่ 4 ของ True Bangkok อ่ะถ้าใน Bangkok พี่ชอบตัวนี้ที่สุด
ครับผม
ใน 3 ตัวนะ Away ก็ดันเป็นตัวที่ชอบที่สุดแต่เนี่ยสี third อ่ะคือพี่อ่ะดันชอบเสื้อโกของ Bangkok ในปีที่แล้วแล้ว feel ของเสื้อ third ในปีเนี้ย มันมีความดึงจากเสื้อ ผู้รักษาประตูมานึกออกปะ
มันมี feel คล้ายๆกัน
ลวดลาย
พี่ชอบที่สุดใช่ไหมปกกับชอบน้อยที่สุดไม่เพราะว่าเดี๋ยวกัน
มันดูเหมือนไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันไหม
ใช่ใช่ใช่ลองดูคู่กันมันยังดูแบบไปด้วยกันได้แต่เนี้ยมันรู้สึกว่า
อ๋อมันอาจจะแหวกไปเลย
มันแหวกไปเลยอ่ะแต่ด้วยความแปลกใหม่ปกก็โอเคด้วยความที่เขาอยากจะนำเสนอในรูปแบบใหม่ ปกให้7
โอเคไปตัวที่ 5 ไปโปลิสเทโร
ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เขาออกแบบสีน้ำเงินมาเขาพยายามใส่สีที่มันคู่ตรงข้ามมากขึ้นแล้วก็มีความเป็นแบบ pattern
สำหรับพี่โปลิสเทโรใน 3 ตัว home away third พี่ให้ third ดู simple ที่สุดดูลงตัวที่สุด
ดูเรียบง่ายแล้วมันใส่ได้ทุกสถานการณ์
ดูเรียบง่ายที่สุด พี่ให้สัก 7.4 อ่ะ 7.4
ครับผมให้ 7.5 โคราชครับ
เอ้ยสีนี้ก็สวยนะโคราชใน 3 ตัวก็กลับกลายเป็นชอบสีนี้สุดว่าแต่เหมือนที่โปกพูดว่า ในความที่ลงตัวบางทีมันหลุดของความเป็นทีมไงอย่างที่บอกว่ามันกลับกลายเป็นบางทีมเนี่ยเสื้อโฮไม่รู้จะเล่นอะไรเพราะสีมันจำกัดมันเป็นสีประจำสโมสรนะแต่พอมา
ใช่ครับ
third มันมีความแบบเฮ้ยมีพื้นที่
ฟรีสไตล์อ่ะ
มีพื้นที่ให้กูได้เล่นอ่ะ
มันฟรีสไตล์อยากจะทำอะไรนำเสนอมาเนี่ย
เนี่ยให้สัก 7.5 พี่
ปกให้ 7.5 เหมือนกันต่อไป third ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ เสื้อ third บุรีรัมย์ค่อนข้างเป็นเสื้อ third ที่เบาสุดหมายถึงไม่ได้น้ำหนักนะหมายถึงกระแสย้อนไปเป็นเสื้อ third ของบุรีรัมย์3ปีเนี่ยจะถูกพูดถึงหมด
อ๋อใช่
มันจะมีปีหนึ่งเหลือง
เหลือง
ปีหนึ่งชมพูปีหนึ่งเทาๆคอดำแต่พอปีนี้มันกลับกลายเป็นแบบ
ชมพู เทาๆใช่ใช่ นิ่งอ่ะแล้วเราก็จะเดินผ่านไปซื้อ home หรือไม่ก็ away
หรือ away พี่ให้เป็นสัก7กลมๆ simple ของบุรีรัมย์แหละ
ปกจะให้7ตรงที่ว่าใส่ได้ทุกที่ไปทุกงาน
ใช่
ใส่ออกกำลังกาย
คือไป ได้ข้อดีด้านนั้นไงตัวสุดท้ายของ third ที่เราหาได้คำนิยามแรกเลยนะ
ครับ ครับ
นึกถึงหน้ารัตนัยสองแสงจันทร์ นึกถึงหน้าวรวุฒิศรีสุภา ทำไมวะ
เพราะโกเขาใส่เสื้อตัวนี้ป่ะ
ในปีที่ผ่านมา
ใช่
อันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเสื้อประตูแต่ในบรรดา3ตัวของท่าเรือ ตัวนี้ดูลงตัวสุดนะก็ดูแบบดูก็ยังดูเป็นหนึ่งเดียวอะ
ครับผม
ดูไม่ได้แบบโดดขนาดนั้นนะเพราะอาจจะด้วยว่าโทนสีมันสามารถกลืน
มันคืนทุกอย่างไป
ทุกอย่างได้อยู่ 7.5 ไป
7ครับ
โอเค
เหมือนเดิมถ้าคุณมีปี 2019
ก็ไม่จำเป็นต้องมีตัว
ไม่จำเป็นต้องซื้อ
รับสายเยอะหน่อยตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่า
ครับ
ความคิดเห็นของปกก็แตกต่าง
อืม ครับผม
ความคิดเห็นของผมก็แตกต่าง ของทุกคนที่ดูก็แตกต่าง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วกันว่าเฮ้ย away ที่คุณชอบที่สุด
อืม
away ที่คุณชอบน้อยที่สุด
ครับผม
Third ที่ชอบมากที่สุดหรือน้อยที่สุดก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมา
สำหรับถ้าอยากได้เสื้อฟุตบอลนะครับทางอาริ
หุย
ช่วงนี้มันเดินทางไม่ได้
ถูกต้องเราซื้อได้ไหมฮะ
เรา ซื้อได้
วัดแต่แล้ว
ผ่าน Ari Football ทางเว็บไซต์นะครับ
ครับ Ari Football Concept Store
ครับผม
แล้วก็มีบริการเขาเรียกว่า
Chat and Shop
ใช่
อืม
อยู่บ้านก็ buy from home ไป คุณจำสงกรานต์ได้ไหม
ได้
ช่วงเวลาที่ปืนฉีดน้ำแพงที่สุดคือ
สงกรานต์
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่สตั๊ดถูกที่สุดก็คือช่วงที่มันไม่สามารถเตะได้ คุณต้องใช้สมองในการใช้เงินนะเพราะฉะนั้นซื้อสตั๊ดในช่วงที่เราเตะไม่ได้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณคุ้มค่าที่สุด
<laughs> ครับผม ครับผม
ซื้อมาเก็บไว้ผมเอาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนทีมไหนที่ยังไม่ได้รีวิวหรืออยากแนะนำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผม
ครับผม ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณนะครับประกันภัย
ครับผม
iWow นะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
IAM แฟนบอลพอดแคสต์